ไข่เต่ามาแล้วจ้าทุกคนไข่เต่าทุกคนเห็นเปล่าสีสันแม่งน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนทำมาจากมันม่วงนะทุกคนนะดู คือแบบว่าแค่สีก็แบบหืมเรียกน้ำลายเอ้ยเรียกน้ำลาย <laughs> เรียกน้ำลายเราได้แล้วนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นการดัดแปลงนะคะ ก็ทำมาจากมันม่วงนะคะ ก็คือ เติมสีสันเข้าไปนะคะ ก็ทำให้กลายเป็นว่าของที่ดูแบบ ธรรมดาธรรมดาจากที่เราเห็นสีเดียวนะคะ ทุกคนก็กลายเป็นหลายสีนะคะแล้วร้านนี้จะมี signature อยู่อันหนึ่งก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แต่เผอิญว่านะคะ วันที่ติ๊กไปถ่ายฉันก็ตื่นเช้าไปนิดนึง <laughs> ทุกคนคือเราตื่นไปตลาดตอนหกโมงเช้าเนาะแล้วเราก็แบบว่า ไปก็คือทางร้านเขายังเตรียมไม่เสร็จนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้เราไปแล้วเราก็ต้องรีบกลับมานะคะ เออ แล้วก็เลยแบบว่าพลาดทีนี้เราก็เลยขอแม่ค้าเขาดูนิดนึงว่าเออสตรอเบอรี่เป็นแบบไหน อันนี้คือเขาจะทำแป้งมานะคะ ทุกคนก็คือทำจากมันม่วงนั่นแหละค่ะ แล้วก็ผสมเป็นแป้งเป็นสีออกมานะคะ ทุกคนแล้วสตรอเบอรี่เขาก็คือใช้ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ก็คือจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของสตรอเบอรี่นะทุกคนเอาแล้วอีกหลังอีกอย่างนะ คือแบบว่ามันกรอบนะคะ หลังจากที่เขาทอดขึ้นมาใหม่ๆ มันจะกรอบมากเลยนะ อันนี้ confirm เลย เพราะว่าเราซื้อมา ยี่สิบ บาท และที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าใจดีมากแก เขาแถมให้ฉันด้วยทั้งสามลูกอะ่ะ เออ แล้วใครเป็นลูกค้าประจำก็คือแบบเขาแถมนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ที่ทางร้านเขาเอาให้เราดู เห็นไหมคะ ก็คือใช้เวลาทอดสักพักหนึ่งน้ำมันก็ไม่ต้องห่วงนะแกเขาเปลี่ยนใหม่ตลอด เห็นไหมน้ำมันคือแบบใส่กิ้งอะ่ะ เออ ไม่ได้แบบน้ำมันเก่าแก่โบราณโบราณอะไรนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวให้เขาตักให้เราดูหน่อยหนึ่งเห็นปะก็คือใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึงในการทอดนะคะ อันนี้น้องคือยังฟูฟ่องไม่เต็มที่ ยังอ้วนไม่เต็มที่ ยังไม่ได้ขึ้นมาตัก ยังตักขึ้นมาโชว์ให้เราดูไม่ได้นะคะ แต่ก็ขออนุญาตแม่ค้านะอ้าวถ้าใครอยากลองนะคะ ทุกคนก็จะขายทุกวันเสาร์นะคะ ที่ตลาดนัดวัดบ้านคลองนะคะ ที่โพธารามเราเนาะ แล้วก็จะเป็นที่คลองถมนะคะเอ่อที่หลังอำเภอนะคะของ เขาจะเรียกว่าหลังโรงพักเนาะของโพธารามนะคะ แล้วก็จะเป็นเกษตรนะคะเออมหาวิทยาลัยเกษตรมเกษตรนะคะ ก็จะขายอยู่สามที่นะคะ ทุกคนใครว่างใครผ่านมา ก็ลองแวะไปอุดหนุนร้านขนมไข่เต่าตรงนี้ได้นะคะ ทุกคนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเองแกถูกมากนะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆ อยากให้ลองจ้า